แต่ผมอยากถามหุ้นส่วนตอนนี้ว่า หุ้นส่วนเชื่อไหม ว่าทักษิณป่วยโควิด หุ้นส่วนเชื่อไหมว่าตอนนี้จู่ๆจะขึ้นศาลขึ้นมาโอ้ย หัวใจขาดเลือดแล้วต้องนอนโรงพยาบาล แล้วก็จะไม่ขึ้นศาล นะครับ สิ่งเหล่านี้กำลังเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาล นะฮะตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็ค่อนข้างจะชัดเจนฮะส่งสัญญาณชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของการนิรโทษกรรมสุดซอยหรือมาตรา 112
หายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
หายแล้วครับ
อ๋อ ท่านปกติมานวดหน้าหรือว่าทำเล็บที่นี่บ่อยไหม
มานวดตัวคือมาเมื่อ ตอนเปิดใหม่ๆแล้วก็พอดี
อืม
ต้องไปอยู่เมืองนอกก็เลยไม่ได้มา
อืม ค่ะพอดีค่ะค่ะท่านหนูขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงว่าท่านพร้อมไหมคะวันที่18มิถุนา
โอ้ย ยังไม่พูดอีก
โอเคโอเคไม่เป็นไรขอบคุณ
จะเล่นงานผมเหรอโอ้ยผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแก่แล้ว เนี่ยต่างคนต่างอยู่เถอะ
เรื่องมาตรา 112 ท่านนายกมีจุดยืนเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ตามที่บอกไปแล้วครับก็พูดไปแล้วครับนะครับเรียบร้อยแล้วครับไม่อยากพูดอีกนะครับเรื่องนี้
คือตอนนี้มันไปผูกโยงกับคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณเขาโดนคดีนี้อยู่อะค่ะ
เรียกพูดไปเยอะแล้วครับขอไม่พูดเรื่องนี้ครับครับคำถามต่อไปครับ
เพราะว่า มันมีเรื่องของกรรมาธิการนิรโทษกรรมด้วยค่ะท่านนายกค่ะที่ตอนนี้ก็เริ่มจะมีการพิจารณาเรื่องมาตรานี้ด้วย ซึ่งในอดีตคุณยิ่งลักษณ์ก็เคยโดนพรบลักษณะนิรโทษกรรมที่ทำให้รัฐบาลต้อง สูญเสียอำนาจและโดน
จุดยืนชัดเจนแล้วครับผมพูดไปแล้วครับเรื่องนี้นะครับ
มาถามนายกหรือยัง
ยังเขาไม่ให้ถามค่ะ เขาถามเรื่องคุณทักษิณหน่อยได้ไหมคะมันมีข่าวว่าคุณทักษิณไปสิงคโปร์แล้วนี่จริงไหมคะ
ฮะ ไม่จริงค่ะ
ยังอยู่ที่บ้านจันทร์
อยู่ค่ะ ถ้าไปนี่ถึงกับไม่รู้เลยนะ
อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะป่วยโควิด
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
เรื่องนิรโทษกรรมเกี่ยวกับคดี112
112เราไม่แตกอย่างเรื่องนี้พูดครับจุดยืน
เห็นเขาอยากให้เอารวมมารวมด้วยครับผมเรื่อง112ครับ
เรา ยืนยันตามที่ภูมิใจไทยได้เคยมีจุดยืนเอาไว้ จุดยืนมันก็ต้องเป็นจุดยืน
การนิรโทษกรรมเขาเรียกว่าเหมาเข่ง สุดซอยสุดขอบอะไรก็ว่าไปคือเรียกว่าทุกกรณีฆ่าคนตายก็ยกเว้นให้ทุจริตก็เว้นให้หรือแม้กระทั่งมีการหมิ่น สถาบันที่เป็นที่เคารพรักของประชาชนเว้นให้ไปหมดก็ ไม่ใช่ว่าจะแก้ปัญหาได้หมดนะครับบางทีอาจจะไปสร้างปัญหาเปราะอื่นขึ้นมาอีกอย่างที่เราก็เคยประสบพบเจอประเทศเราเคยเจอสมัยเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วถ้าทุกคนจำได้ก็จะมีการที่พอสุดซอยปุ๊บก็มีการเคลื่อนไหวอาจจะวุ่นวายกว่าเดิมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาตรงนี้ผมคิดว่ามันต้องทีละเปราะนะครับเพราะฉะนั้นมันควรจะงดเว้นที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับมาตรา 112 นะครับไม่รู้พรรคไหนหรือใครโดนกันเยอะนะครับแล้วไปนั่งผลักดันผมว่าต้องมองทีละจุดนะครับอย่าเอาผลประโยชน์ตัวเองเนี่ยไปนั่งขัดแย้งกับเรื่องความปรองดองซึ่งมันจะทำให้ภาพรวมทั้งหมดอาจจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็ไม่สำลิดผล
ผมมีดีลลับอีกอันหนึ่งตู่ไม่ได้บอก ที่ฮ่องกงก็สำคัญนะ ฮ่องกงที่ บอกว่าไปคุยกันเรื่องลูกหลานเนี่ยความจริงมีแม่ไปคุยด้วยนะ สำคัญตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เห็นว่าปีศาจฟันน้ำนมเนี่ยกับปีศาจตัวจริงเนี่ย ได้ร่วมมือกันตลอด วันนี้ถ้าเราเห็น ว่าเหลืองกับแดงร่วมกับส้มเนี่ยความจริง เหลืองนะถูกต้ม <laughs> ชัดเจนมากความจริงแดงกับส้มนะเขาคือพวกเดียวกัน จะสังเกตได้ตั้งแต่ ชั้น 14 ที่ไม่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าผมมีสส151คนอยู่ในมือนะ ผมตรวจทุกวี่ทุกวันน่ะยิ่งกับหมอว่าลงอีกอะนะ มันตรวจไม่ยากหรอกว่าไอ้ชั้น 14 อยู่ไม่อยู่เนี่ยนะครับแต่ไม่ได้ยินสักแอะหนึ่งนะจากพรรคฝ่ายค้านชื่อก้าวไกล อันที่สองเนี่ยนะเรื่องจำนำข้าวเนี่ยหมอวรงค์ออกมาลุยนะก้าวไกลก็ไม่มีสักแอะนะ
112 ค่ะเรื่องนิรโทษกรรมที่บอกว่าจะฟังความเห็นทุกฝ่ายรวมถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพด้วยเนี่ยจะแบบฟังแบบคุยส่วนตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
อ๋อมันก็มีระบบฟังหนึ่งก็คือ กฎหมายใดๆที่จะเข้าสู่สภา เขาก็จะถามความเห็นไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น มันจะมีขั้นตอนเขาเรียกขั้นตอนรับฟังความคิดเห็น ก็ถ้าความมั่นคงก็ต้องถามมาที่กองทัพ กองทัพก็จะมีระบบ รับฟังความเห็นของกองทัพ แล้วอย่างน้อยที่สุดก็คือ ก็เรื่องเข้าสภากลาโหมก็ฟังผู้นำทางทหาร เรื่องเข้าสภาความมั่นคงเขาก็พิจารณาในเรื่องของสภาความมั่นคง มันก็จะได้ฟังความเห็น
ตรงนี้เป็นไปได้ไหมที่ว่าจะมีการยื่นเพราะว่าในผลการศึกษาปรากฏว่าจะไม่ให้ นิรโทษเจ้าหน้าที่รัฐที่ใช้ความรุนแรงแต่ว่า นิรโทษ 112 อาจจะไม่เป็นการจริงๆแล้วมันควรจะได้ทั้งหมดหรือว่าไง
ผลการศึกษาก็เป็นส่วนที่ สมาชิกสภาต้องเอามาประกอบการพิจารณา เพราะนั้น เขาอาจจะฟังผลการศึกษาก็ได้ หรือทาง สภาเขาอาจจะใกล้ชิดมีมิติที่สัมผัสประชาชนได้มากกว่านั้นเขาอาจจะไม่เอาแบบผลการศึกษาก็ได้
ถ้าในรัฐบาลนี้ต้องมีการโหวตไหมคะว่าเห็นด้วยหรือไม่ด้วยเพราะว่ามันต้องเป็นกฎหมายของรัฐบาลด้วย ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเห็นด้วยกันเลย
อ๋อก็ต้อง
สถานการณ์แบบนี้ถามว่ามันอลหม่านไหม ตอบว่าใช่
ครับ
แต่ถ้าตั้งสติ แล้วมีปัญญา มันคลี่คลายได้
อ่ามันไม่ได้ขนาดนั้น
ถูกต้องมันคลี่คลายได้
เช่น
สัมพันธ์กันหมดทั้ง 3คดีเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมด
อ่า ครับ
นะครับเพราะว่าตัวนายกเศรษฐาเนี่ย มันเป็นตัว key person ที่ถ้ามีปัญหามันไม่ใช่เพราะตัวท่าน
อ่า ครับ
มันลามไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยจริงๆลามไปถึงรัฐบาลด้วย
อ่า
แล้วก็แน่นอนส่งผลกระทบต่อผู้นำจิตวิญญาณท่านทักษิณด้วยที่จริงเนี่ยตัวท่านเศรษฐานะ ถือว่าเป็นปัจจัยหลักนะ ที่จะหาทางออก หรือพาไปสู่ทางตัน
อ๋อคดีคุณเศรษฐา
ถูกต้องจะไปนึกนะแล้วตอนนี้ เหมือนคล้ายๆว่าได้อาจารย์วิษณุมาเป็นกำลังใจและอะไรไปตรงนี้แต่ลึกๆอ่ะ
มาช่วยแล้ว
ไม่มีใครมั่นใจ
ได้มือกฎหมายระดับนี้มาช่วยก็
ถูกต้องเพราะเรื่องท่านเศรษฐาจะรอดไม่รอดเนี่ยความมั่นใจต้อง 100% เลยนะ ต้อง 100% ว่ารอด ถ้าไม่มั่นใจ 100% เนี่ย ช่วยกรุณารีบถอยออกไปก่อน
หมายถึง
หมายความว่าลาออกไปซะ
อ๋อเพราะอะไรฮะ
เพราะ ถ้าเกิดรอด ต้องมั่นใจ 100% นะถ้ารอดก็โอเค
ถ้าไม่รอด
แต่ถ้าไม่รอดเนี่ยชนะปักหลังเป็นประวัติเลยนะ
อ่า
เพราะว่าเหตุผลที่มันจะไม่รอดก็คือว่ามันไม่ซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
ไม่มีจริยธรรม อันนี้ปักหลังเลย ตัวเองก็บอบช้ำไปตลอด
ซึ่งเสแมวมองว่าตอนนี้คุณเศรษฐาคง ก็ลำบากใจหรือกำลังกดดันไหม
ตอนนี้ ก็หมายความว่า ก็ว่าสถานการณ์ไปเป็นวันๆเลย เช็คดูว่ามีโอกาสรอดไหมมีโอกาสรอดไหม
ถึงขั้นจะลาออกเหรอ
ถ้ามีโอกาสรอดใช่แต่พี่ยืนยันว่าถ้าคำว่ารอดนี่นะต้องมั่นใจ 100% เพราะ ตุลาการท่าน9ท่านนะ คุณต้องมั่นใจอย่างน้อย5คนนะ ที่จะ ฟังเหตุผลของคุณแล้วโอเค
ครับ
นะแต่พอเนี้ยพอดูตัวเลขความซับซ้อนของอัยการก็ไอ้ของตุลาการก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ
5 4 4ให้หยุด5ให้ไม่ต้องหยุด
ครับ
6 3โอเครับเรื่องไม่รับเรื่องแล้วตัวบุคคลเนี่ยมันไขว้ไปไขว้มา
ครับ
ทำให้ประเมินประมาณการยาก ว่า
พี่น้องครับ กรณีที่พรรคเพื่อไทยจะนำร่างพรบนิรโทษกรรมคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในเร็ววันนี้นะครับ ซึ่งก็คงต้องเรียกพรบฉบับนี้ว่าพรบนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งนะครับเพราะรวมเอาคดีม.112 ซึ่งเป็นคดีอาญาส่วนบุคคลนะครับที่ได้ จาบจ้วงร่วงละเมิดองค์พระประมุขของชาตินะครับซึ่งทรงอยู่เหนือการเมืองทรงไม่ได้ยุ่งเกี่ยวใดๆกับการเมืองเลยแต่พรรคเพื่อไทยก็เหมารวมมาว่าเป็นคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองซึ่งก็เป็นความมั่วมากๆนะครับ ไม่มีตรรกะเหตุผลใดๆเลยซึ่ง ในมุมของพรรคเพื่อไทยมั่วนี้มุ่งช่วยแมวนะครับในขณะที่มุมของพรรคก้าวไกลมั่วนี้มุ่งช่วยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและ3 สสพรรคก้าวไกล และแกนนำ ม็อบ3 นิ้วอีกร่วม100 คนนะครับ ซึ่ง ทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนะครับต่างก็มีวาระผลประโยชน์แอบแฝงอยู่ทั้งสิ้นนะครับต่างอ้างความปองดองสมานฉันท์ทั้งสิ้นแต่ไม่ได้คำนึงถึงเลยนะครับว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศจะได้ประโยชน์อะไรจากกฎหมายฉบับนี้นะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ได้คำนึงถึงหลักการของกฎหมายเป็นการทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศอย่างย่อยยับนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่แน่ว่าร่างพรบฉบับนี้เข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่นะครับเพราะ ก็คงต้องดูรายละเอียดของร่างพรบที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าหาก พรรคเพื่อไทยได้นำเอาร่างพรบฉบับนี้นะครับพรบนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งเข้าสู่การพิจารณาของสภาเมื่อไหร่นะครับพรรคไทยภักดีขอเรียกร้องต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกท่านนะครับได้ลุกขึ้นมาร่วมกันคัดค้านพรบนิรโทษกรรมเหมาเข่งฉบับนี้ โดยพร้อมเพรียงกันทั่วทั้งประเทศครับ ขอบคุณครับ
เรากำลังจะเข้าไปยื่นหนังสือในรัฐสภานะคะ พี่น้องประชาชนคนไทยหน้าที่ของประชาชนคนไทย จะต้องรู้หน้าที่ของพลเมืองที่ดี จะต้องปกปักรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะจะต้องปกปักรักษา ช่วยกันนะคะเพราะท่านช่วยเหลือประชาชน มานาน พวกเราประชาชนคนไทยต้องรู้จักกตัญญูกตเวที ในการปกป้องท่าน ไม่ให้คนชั่ว ไปจาบจ้วง ไป หมิ่นท่านเด็ดขาด เพราะถ้าหมิ่นแล้วจับจ้วงแล้วคุณยังจะมานิรโทษกรรม พวกเราย่อมไม่ยอม
ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะฮะก็ยืนยันว่าไม่เอาด้วยกับการนิรโทษกรรมของเพื่อไทย นะฮะก็ประกอบไปด้วยพรรคภูมิใจไทยนะฮะก็ยืนยันจุดเดิมฮะเขาไม่เอาด้วยกับเรื่องมาตรา 112 โดยเฉพาะการนิรโทษกรรมหรือการแก้ไข มาตรา 112 ซึ่งเป็นประเด็นที่เข้าร่วมรัฐบาลในขณะที่เพื่อไทยก็บอกว่าก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะทำการนิรโทษกรรม นะครับในขณะที่ชาติไทยพัฒนา ก็ยืนยันฮะบอกว่าไม่เอาด้วยเช่นกันพลังประชารัฐไม่ต้องถามคงค้างประชาธิปัตย์ นะครับซึ่งเป็นพรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์ยังคงนิ่ง อยู่เลย ไม่แสดงท่าทีใดๆทั้งนั้นนะครับในขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ต่างกันนะ ที่ผ่านมาทั้ง4 3 4 พรรคเนี่ยยกเว้นประชาธิปัตย์เนี่ยก็ผ่านเงินดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งแน่นอนนะถ้ามีการผ่านขึ้นมาสุดท้ายปลายทางก็จะต้องมีการรับผิดชอบทางกฎหมายด้วยเช่นกัน การแสดงสัญญาณจนถึงขณะนี้คงส่งสัญญาณให้เห็นนะ ว่าพรรค ฝ่ายขวาที่ไปเข้าร่วมกับพรรคฝ่ายซ้ายอย่างเพื่อไทยเนี่ย แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนฮะ นะฮะซึ่งการแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรา 112 มาตรา 112 เนี่ยก้าวไกลเป็นคนเสนอเพื่อไทยเป็นคนตั้งกรรมาธิการเป็นประธานกรรมาธิการของเพื่อไทย นะครับและ ตอนแรกก็ไม่เอามาตรา 112 จนกระทั่งทักษิณชินวัตรถูกฟ้องร้อง นะครับในเรื่องของมาตรา 112 ซึ่งมีทั้งหมด 11 คดีรอดไป7รอดไปทั้งหมด 7 คดีค้างอีก 4 คดีและจะส่งฟ้องอีก 1 คดี นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นะครับก็ปรากฏว่าก้าวไกลนะฮะก็ยืนยันจะเดินหน้าต่อไปเพราะผู้ต้องหาทั้งหมดก็โดยส่วนใหญ่ก็ธนาธรโดนด้วยว่าง่ายเจ้าของพรรค นะครับ ทั้งอนาคตใหม่แล้วก็พรรคการเมืองใหม่ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับตั้งอยู่ที่เดียวกันนะบริษัทเดียวกันนะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจพอทักษิณโดนปุ๊บเอาแล้วจะนิรโทษกรรมขึ้นมาทันทีเชียว นะครับแล้วก็กะว่าจะได้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับมาด้วย นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราเห็นเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองหรือนัยยะทางการเมืองชัดเจนว่าพรรคร่วมรัฐบาล นะครับมีโอกาสที่จะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินเพราะไม่เอาด้วยกับกรณีของมาตรา 112 นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับ ทักษิณตอนนี้ก็ปรากฏว่าจู่ๆมีข่าวว่าป่วยขึ้นมากระทันหันพอจะขึ้นศาล นะครับหัวใจไม่ดี นะครับหัวใจขาดเลือดอาจจะต้องไปนอนโรงพยาบาล ที่บอกว่าจะไปงานบ่งงานบวชนะตอนนี้ก็ยกเลิกหมดละนะฮะ อาจจะต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วจะขอหมอเนี่ยนะขอศาลเนี่ยนะฮะขอหมอออกใบเลื่อนนะฮะไปแจ้งถูกศาลแล้วจะขอศาลเนี่ย เลื่อนการพิจารณาสั่งฟ้องออกไปก่อนนะครับนั่นคือ กลยุทธ์ ของทางฝั่งทักษิณ นะครับเรื่องของมาตรา 112 เกี่ยวข้องกับทักษิณเกี่ยวข้องกับธนาธรเขาเรียกว่าสมประโยชน์นะครับแต่ผมอยากถามหุ้นส่วนตอนนี้ว่า หุ้นส่วนเชื่อไหม ว่าทักษิณป่วยโควิด หุ้นส่วนเชื่อไหมว่าตอนนี้จู่ๆจะขึ้นศาลขึ้นมาโอ้ย หัวใจขาดเลือดแล้วต้องนอนโรงพยาบาล แล้วก็จะไม่ขึ้นศาล นะครับ สิ่งเหล่านี้กำลังเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตาม เรื่องของมาตรา 112 นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการนิรโทษกรรมสุดซอยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรา 112 ไม่ว่าจะเป็นทุจริตคอร์รัปชันเป็นประเด็นสำคัญที่ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นน้องสาวของทักษิณหรือจริงๆแล้วก็เป็นหลานของทักษิณชินวัตรมาแล้วในปี 2556 และปี 2557 นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
งานอัยการนั้น มีหลักคุณธรรมที่เป็นพื้นฐานสำคัญอยู่ และแก่ความสุจริต เมื่อพูดถึงความสุจริต มักเข้าใจกันว่าหมายถึงความซื่อสัตย์หรือซื่อตรง แต่แท้ที่จริง มีความหมายกว้างกว่านั้นมาก คำว่าสุจริต หมายถึง ความประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ทั้งกาย วาจาใจ กล่าวคือการกระทำคำพูดและความคิด จะต้องเป็นไปในทางที่ดี ที่ถูกต้องทุกอย่าง ด้วยเหตุนี้ทุกคนที่มีความสุจริตแท้ จึงไม่สามารถ กระทำทุจริตได้เลย ท่านทั้งหลายผู้ทำหน้าที่อัยการ จึงควรทำเข้าใจความเข้าใจ คุณธรรมข้อนี้ให้ทราบชัด และตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ให้มีความสุจริตเป็นปกตินิสัย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนา สยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน